สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้ำ รพีภัทรฟาดจุกรับของแจกจนเคยตัว หลังโดน inbox ขอเงิน เกิดอะไรขึ้นพระเอกดังน้ำ รพีภัทรออกมาฟาดนิ่มๆ เนื่องจากโดนชาวเน็ต inbox ขอเงินงานนี้ประกาศจุดยืนชัดว่าไม่สนับสนุนวิธีการนี้ ไม่ว่าจะมีข้ออ้างใด ๆ ก็ตาม โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าทุกครั้งที่โพสต์ให้กำลังใจคือให้กำลังใจให้สู้ต่อไปจริง ๆ ไม่ใช่ให้มา inbox ขอเงินกันปะโท ถ้าคุณไม่สู้อย่าอ้างว่าสู้ไม่ไหว คนที่สู้จะไม่มีข้ออ้างใด ๆ ไม่ได้ช่วยไม่ได้แปลว่าใจดำนะ แต่ไม่อยากสนับสนุนวิธีแบมือขอแบบนี้ เข้าใจจุดยืนด้วยนะครับ เอาสู้ไปที และยังโพสต์ต่อสั้นๆ ในช่องคอมเมนต์ว่า รับแจกจนเคยตัวปัดโถ หลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแห่กดไลค์พร้อมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น จริงครับชีวิตมันต้องสู้ดิ้นรนให้ถึงที่สุดก่อน อีกท่านบอกว่าชอบความคิดพี่น้ำมากเลยค่ะ อีกท่านบอกว่าถูกต้องครับ อีกท่านบอกว่าจริงที่สุดค่ะ ทุกคนต้องสู้ด้วยตัวเองสู้ๆค่ะ อีกท่านบอกว่าเราเห็นคนส่วนใหญ่บอกไม่มีบอกไม่พอ แต่เขาก็ไม่ดิ้นรนไม่ขยันเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ